ดู หน้างานโหดๆ <laughs> ดูหน้างานโหดๆครับ หน้างานโหดๆกับทีมงานคุณภาพ <laughs> ซอยยิกๆเลยครับ ถึงกับขาสั่นจานอามบอก <laughs>
ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ
อันนี้เราไม่ได้เล่นใช่ไหม โอ้โห ถ้ามีตึกสิบชั้นนี่ต้องเดินขึ้นสิบชั้นเลยเนี่ย แสงสว่างอยู่ข้างหน้า
คือยังว่าบริษัทเข้าหลงสั่นสุดท้ายตลอดเลยปะ
โอ้คุณภาพสูงเนาะ
คือสิบอกแม่กู